พุ่นนะ พุ่นนะ
แล้วก็จับเป็นปากเลย
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็
ทุกคน
<laughs> วัน โอ้ยพี่น้องสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาเก็บสตรอเบอรี่จ้ะ
มันหวานเนาะ
ฝนตกเห็นบ่นั่นมีแต่น้ำโฮงเลย <laughs> จักน้ำโฮงแม่
น้ำพอง
แม่แกอยากมาเก็บสตรอเบอรี่มันจะหมดฤดูกาลแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีคนเลยแต่ว่าจะเอาไปกวนเนาะจะเอาไปกวนสตรอเบอรี่กวนแผ่นน่ะนะเออเนาะยังไม่ทันได้สวัสดีเลยแกเก็บกินแล้ว
อร่อยเนาะ
เออเอาลุยจ้ะแล้วมาดูกันก่อนว่าถ้าเราเก็บประมาณนี้จะประมาณเท่าไหร่ จักบาท ไปเก็บกันค่ะ
ลุย
ลุยไปซะโอ้ยด่วนเก็บหลายเนาะเออ
อืม
โน่นไปแล้ว แถวไหนก็เก็บเอาเด้อแถวนั้น
กินก่อน
เออกินให้อิ่มก่อนซะค่อยเก็บค่ะแต่งั้น ก็มีคนมาเก็บเยอะนะแต่ว่าคนที่เขามาเก็บเขาไปอยู่ฝั่งทางนู้นทุกคน
ต้องกินก่อน
นู่นไปอยู่ฝั่งทางนู้นดูมีแต่กี่คน นู้นเห็นคนไหม ดูนะทุกคน แต่หน่วยซ้ำนี่ก็ยังดีนะจ๊ะ เขาเก็บไปหมดแล้ว เขาเก็บไปหมดแล้ว ประมาณนี้ โอ้โหทุกคนมีเหลือมีเหลือ โอ้ลูกใหญ่มากดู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 จัมโบ้จัมโบ้ นึกว่าหมดแล้ว พอได้อยู่จ้ะพอได้อยู่ อู้ได้อยู่ได้อยู่นี่เตะดูดิดกมากเลยอู้ดูดูดู อู้ทุกคน นี่ สวยมากเลยค่ะ จัมโบ้ จัมโบ้โอ้โห อ่ะ ดูนะ จัมโบ้ เด็ดเลยเด็ดเลยอุ้ยฝนจะตกทุกคนอ้ายจะเปียกฝนไหมเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ และแล้วฝนก็ตกจ้า ฝนตก พี่น้องฝนตกโอ้ย ฝนตกแล้วนะ รีบๆหยิบเอาเด้อ ทุกคนดู ความดกของสตรอเบอรี่ ดูนะ โอ้โห
เด็กจริงๆ
เออ ไป เก็บ เอาต้นหน่วยใหญ่ๆด้วยเด้หน่อยๆไม่เอาเด้ยิง
หน่อยจะไปทำไม
ยิงยิงยิงดัวโอ้ย อ่ะขอใส่ดา ขอใส่ดา เอาต้นหน่วยใหญ่ๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวหน่วยใหญ่ๆอยู่ไหนหมด แม่ที่เก็บกินเก็บกินเด้อเขาไม่ได้ชั่งน้ำหนักเองดอกจ้ะ
ใช่ไหม
เขาไม่ชั่ง
นั่นแม่ก็กินเลย
เขาชั่งแต่ในถัง <laughs> เขาชั่งแต่ในถัง
อื ม
เก็บเอาโลดเลย
อืมเยอะแล้วครับ
เอาแต่หน่วยงามๆ เก็บเอาแต่หน่วยงามๆดูว่าโอ้ย สะอ้อนเนาะอุ้ยแม่เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> เต็มเลย
อื ม
เต็มเลย ทุกคนเก็บกินได้เด้อจ้ะเก็บกินได้เพราะว่า กินใหญ่เลยแม่ กินอิ่มก่อนเก็บเนี่ย
เจ็บหัวเจ็บ
หวานมาก
หวานมากเลย อืม
ฝนก็ตกเล่นตกหัวเนาะฝน ดูว่าโอ้ย เอาไปกวนนะแม่เนาะ
เอาไปกวน
เอาไปทำแยมด้วย เอาไปทำแยมด้วย
หวานหวาน
โอ้ยน่าจะเก็บหน่อยไหนดีเนาะเต็มเลยด้วย
เต็มเลย ที่แอบไปถ่ายรูป
ว้ายค่ะแม่ เพื่อนคะ
เออ ทำได้อีก
จำได้ เห็นกูข้างหลังมึงก็จำได้หน่อยค่ะกินกูที่ขานขากิน ทุกคน จัมโบ้ จัมโบ้มากๆนี่แม่ <laughs> ดูไหลละ ดูไหลละ ฉ่ำ ฉ่ำไหมแม่ เสียดายกล่องเนาะมองไม่เห็นนะผม
อืม
นี
จุกละล่ะ
่
จุกละ
นี่ Pinja ได้
ฮะ
สดสด สดสดจากสวนจุกแล้วนี่กินหมดแล้วนี่
จุกละ
ด้วยเต็มเลยทุกคนเอ้ยพี่น้อง โอ้
อืม
กล่องมีเห็น <laughs> กล่องมีเห็นแต่ว่าเต็มเลยได้เนี่ย
ไม่มี ไม่มีทองใส่
แต่ว่าในเน่าก็เอาทิ้งเนาะ
ไม่มีท้องใส่แล้ว
เราก็เอาแต่ลูกใหญ่ๆใส่ตะกร้าเลยค่ะใส่เลยใส่เลยเนาะใส่เลยจ้า
ว้าวเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้กันเลย
ดู
เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้กัน
อาถ่ายรูปซะโอ้ยทำไมก็ประเทศไทยนะที่ดกแบบนี้เนาะ
อืม
อะไร เป็นไร
พี่บอกว่าทำไมประเทศไทยนายจะดกนี้เนาะแม่
<laughs> ไม่ใช่ไอ้ดอกถ้าประเทศไทยน่ะ ดกปานนี้เนาะ ก็มีเหลือด้วยเนาะ <laughs> คนเก็บหลาย
แม่นอยู่
คนเก็บหลายเนาะคนประเทศไทย แต่ว่าก็ประเทศไทยเขาชอบบอกว่าฉีดยาใครเขาจะไปฉีดยาสตรอเบอรี่ไอ้เยอะคิดว่าเขาหล่อเฉยๆดอกเขาไม่อยากให้เก็บของเขาหรือเปล่า เนาะแต่ฉีดยานี่ใครจะไปเก็บขาย
แม่นอยู่
เก็บขายไหนกันไหนล่ะ คนกินกับเด็ดสมอลเล่ทันแล้ว
แม่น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 
เขาฉีดตั้งแต่ตอนที่สตรอเบอรี่ยังแบบว่า ยางอกใหม่ๆน่ะยางอกแซมน่ะช่วงนั้นน่ะเขาจะเร่งยาให้มันงามให้สตรอเบอรี่งามแต่ว่าออกหน่วยแล้วเขาไม่ฉีดดอกคิดว่า เพราะว่านี่เขาเก็บสดๆเขาก็ไปวางขายเลยเด้นี่ สดๆเขาก็ไปวางขาย
เขาจะให้มันถ่ายรูปให้แม่กันเดินไปถือพวงอะไรจะเด็ดแหละทีนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเห็น ขนาดตัดตะคูนี่ ลืม ลืมนะ กี่กระดาษ กี่กระดาษ กี่กระดาษเขาเวลาชอบ
เดี๋ยวเขาจะเห็น
เออเดี๋ยวก็จะเห็น อ่ะ อุ้ยขอจากช้อนดู
แจ๊กเลยอันนี้กับเปียกกินหมดละ
โอ้ย แล้วก็เห็นก็ช็อก
แต่ว่าก็ตายแม่ก็ พอก็ตายกิน
โอ้ย อาจารย์เลย
ว่ามีถ่ายคลิปตะวันนี้
หาย
นี่ พุ่นนะ พุ่นนะ มีแต่ถ่ายคลิปดีดอก กี่คน
กี่คนดูดเนาะ เอ้ย
ดูเถอะป้าดหน่วยใหญ่จัมโบ้แต่ถ้าหน่วยใหญ่ชอบมีไอ้นั่นกินเด้อนี่จักอะไรกินดูทากกินนี่แมลงกินนี่ไอกินดู ไม่ค่อยงามเนาะโอ้ยนะ เสียงเดินปันหวา
โอ้ยปวงไปเลยฮะเอ้ย โอ้
เปียกหมดแล้ว
เปียกหมดแล้วโอ้ยปวงไป โอ้ยมันดึงไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจะให้ดูเด้อนี่ทุกท่าน ป้าดสิโถ นั่น ป้าด
คัก
คักหลายโอ้โหย
คักเพราะมันเตะเฮ็ด
เดี๋ยว
แป้งอยู่มือไป
ทำได้เพื่อนยูเครนเป็นคนยูเครน เป็นหัวหน้างานผมเด้นั่น เป็นนายนา จำได้ เราเคยทำงานอยู่นี่เนาะ มาที่แรกก็บีบแตรใส่แหละจักก็จำได้ยังไง <laughs> ขนาดนั่งหันหลังยังรู้เลย เห็นรถไงใช่ เห็นรถจอดไงจำรถได้ นี่ค่ะทุกคน กำลังพูดถึงเพื่อน เพื่อนจำได้ เคยทำงานอยู่ที่นี่ไง เพื่อนคนยูเครน ขับรถผ่านมาก็บีบแตรใส่ นี่ ดู ทุกคนดูนะ โอ้เพื่อนอะ ดูนะ โอ้ย หน่วยอย่างงาม
โอ้ยคือจะเดียวถึงนะโอ้
ฮะ โอ้ยตก อย่างสวยงามเลยทุกคน อย่างสวยงาม พี่น้อง หน่วยเน่าหลายคัก โอ้ย นี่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 ดูค่ะ ดูค่ะพี่น้อง ป๊าด แต่เราเลือกเอาแต่ลูกนี่ ลูกใหญ่มันชอบเน่าจ้ะ เอาทิ้งไป นี่เอาแต่ลูกสวยๆจ้ะ โอ้ ไหนละสวย นี่เราก็เลือกแต่ลูกสวยๆเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นไหมนี่ นี่ เอาไปใส่ไอศครีม เอาไปทำแยม เธอจะเอาไปทำอะไรก็ได้ เรื่องของเธอ นี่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  โอ้ พี่น้องดูทั่ว นี่ดู ดูทั่ว เดี๋ยวนะ นี่ โอ้ หน่วยใหญ่มากเลย นั่น ว้าย พี่น้อง เอามันเด็ด <laughs> มาสองอัน เออ เอา นี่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  เห็นไหมนี่ หน่วยใหญ่จัมโบ้ เท่าฝ่ามือ เออ จะเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง Pinja เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆจ้า พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปกวนนะจ้ะ ใครอยากเห็นว่ากวนสตรอเบอรี่แผ่นแล้วก็ม้วนทำยังไงเนาะ มี FC ขอมาอยู่จ้ะ ขอเข้ามาให้ Pinja ทำคลิปให้ดูใหม่เนาะ เดี๋ยวเด้อ ติดตามคลิปถัดไปเลยเด้อจ้ะ อันนี้น่าจะคลิปยาวเกินไปเนาะ โอ้ย ดูเถอะ โอ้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 ย โอ้ย วางตะกร้ายังไงเนาะ โอ้ย สะออน นี่ ดูละ นี่ สะออน เออ เอา นี่ เอ้ย เด็ดเอา เด็ดเอา เลือกเอา หน่วยหน่วย เอา ไม่เอา เอาแต่หน่วยใหญ่ๆ คุณนะ โอ้ โอ้ ตะกร้าที่ความ นะ อุ้ย แต่ว่าอันนี้เน่าแล้ว ไม่เอา โอ้โห หน่วยใหญ่ๆทั้งนั้น แดงๆใหญ่ๆทั้งนั้น <laughs> หวาน ไปทุกคน เก็บ ตรงนี้แล้วก็โอ้โหอันนี้คือนั่นเนาะ เก็บตรงนี้แล้วก็ กลับได้แล้วค่ะ <laughs> เต็มตะกร้าแล้ว เต็มตะกร้าแล้วทุกคนสตรอเบอรี่ดกคัก ดูนะ คือ ดกคักพี่น้อง
อิ่มแล้วเลยกลับ <laughs> อิ่มแล้ว
จุกแล้ว ปะ
จุกแล้ว
ไปกลับ
เมื่อกี้มีหมดแล้วพอแล้วจุก
ป๊าดหลายเนาะลุกกินเนาะ
รู้ว่านะ จุกแล้วเลยที่กลับแหละ
นี่ ได้แล้วสองตะกร้า
จุกแล้ว
จุกแล้วกินหมดแล้วไปชั่งกิโลดูเนาะว่าจักบาทที่นี่
อิ่ม อิ่มแล้วกลับแล้วเด้อ
กลับแล้วไป
กลับแล้วบ๊ายบาย
นี่ทุกคน ที่ได้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เราไปชั่งกันดูว่าได้เท่าไหร่โอ้ยเก็บไปกินไปเนาะ เลือกเอามีแต่ลูกงามๆทั้งนั้นเลยดู มีแต่ลูกงามๆดูหน่วยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จัมโบ้จัมโบ้ไป ทุกคนหนักอยู่เหมือนกันนะทุกคน หนักกว่ารอบที่แล้วจ้า ต้องแพงกว่ารอบที่แล้วแน่ๆเลยเพราะว่า <laughs> รอบที่แล้วมันไม่หนักจ้ะลูกน้อยๆเนาะอันนี้ลูกจัมโบ้เลยนะเดี๋ยวไปชั่งกันดูค่ะว่ากี่บาทเนาะ โอ้ไปมาเรามาชั่งกันว่ากี่บาทนะคะทุกคน Joo, sama maksaa. ชั่งสองไปเลย จะกี่บาทนะคะทุกคน ประมาณ 33.67 ค่ะยูโร นี่แถวนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากไปเก็บก็มาซื้อที่นี่ได้นะคะ ไม่มอย นี่สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ถ้าเกิดใครขี้เกียจเก็บเนาะเขามีพนักงานเก็บนะ มีขายทุกอย่างเลย ไป ใช่ กลับบ้านจ้ะทุกคน กลับบ้าน ประมาณ 33.67 ก็ 34 ยูโรค่ะถือว่าไม่แพงนะทุกคนเพราะว่า เราไปซื้อเป็นกระป๋องน้อยๆเนาะก็10 กว่ายูโรแล้วนะคะทุกคน เนี่ยไปทำสตรอเบอรี่กวนกันค่ะคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า